รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงก็ขอลองดูสักที
การที่เราไม่ให้อภัยตัวเอง มันจึงทำให้เรา ไม่เป็นอิสระ เราจะไม่ยอมจำนนต่อการไม่เป็นอิสระในปัจจุบัน เราจึงต้องให้อภัยตัวเองก่อน
ซ่อนน้ำตาไว้ใต้รอยยิ้ม ที่ให้ไป ไม่มีใครรู้ความเป็นจริง
ในฐานะที่เราเป็นคนที่มีสปอตไลท์ส่องอะ ลูกก็สามารถที่จะแสดงความเป็นจริงโดยผ่านบทเพลงผ่านการทำหน้าที่ของเราบนเวที แต่บนเวทีนี้ที่เราไม่เคยเคารพตัวเราเองมันกลับกลายมาเป็นการ ยอมรับแต่ไม่ยอมจำนนที่จะปล่อยให้ชีวิตเราเป็นอย่างในที่อดีตเราเคยเป็น คุณแม่ว่า มีมนุษย์จำนวนมากเลยนะในโลกนี้ ที่ไม่ให้อดีตอยู่ที่อดีต เขาจึงสูญเสียศักยภาพในปัจจุบันของเขา ทั้งๆที่เขาก็มีเจตนาที่ดีนะ ไม่ใช่เราคนเดียวจำนวนมาก
หนูอยากให้คุณแม่ขยายคำว่ายอมรับแต่ไม่ยอมจำนนให้ฟังได้ไหมคะ
เราปฏิเสธสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ได้ เราไปบอกว่า ถ้ารู้อย่างนี้ฉันจะไม่อย่างนี้ไม่ได้ เราต้องยอมรับ ว่าสิ่งนั้นมันผ่านมาแล้ว แต่เราจะไม่เอาสิ่งที่มันผ่านมามาทำร้ายชีวิตของเราในปัจจุบันนี่คือการไม่ยอมจำนน เราบริหารปัจจุบันกรรมของเราได้ เราบริหารอดีตไม่ได้แล้วเพราะเหตุมันจบแล้ว แล้วเราจะปล่อยให้ผลในอดีตมันมาทำร้ายเราในปัจจุบัน เพื่ออะไรลูก เอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบันของเราเนี่ยเพื่ออะไรในเมื่อปัจจุบันเนี่ยเราสามารถบริหารกรรมของเราที่จะทำอะไรที่เป็นประโยชน์อย่างที่เราตั้งใจได้เยอะแยะเลยลูก มันการที่เราไม่ให้อภัยตัวเอง มันจึงทำให้เรา ไม่เป็นอิสระ เราจะไม่ยอมจำนนต่อการไม่เป็นอิสระในปัจจุบัน เราจึงต้องให้อภัยตัวเองก่อน ดูใหม่ดูใหม่หายใจเข้าเดี๋ยวนี้รู้ตัวไหมว่ากายอยู่ที่นี่ใจอยู่ที่นี่
เพิ่งกลับมานะคะ
เห็นไหมเห็นไหม
<laughs> เพิ่งกลับมา
เห็นไหม ทันทีที่เรากลับไปที่ลมหายใจเราจะเห็นว่าเฮ้ยกายลมที่ปรุงแต่งกายเนื้อเราเนี่ย มันอ่อนโยนด้วยนะแต่เมื่อใดที่เราเอาจิตไปอยู่ที่อดีต เราจะลืมลมหายใจในปัจจุบันเพราะจิตมันรู้ได้ทีละเรื่องไงลูก พอมันกลับไปจมอยู่อดีต เราก็เอาอดีตมาถ่วงทับเราที่ปัจจุบัน แทนที่เราจะจดจ่อจิตของเราและยิ้มให้กับตัวเองในปัจจุบันอย่างไม่ยอมจำนนเพราะเราทำเหตุในอดีตยังไงซะมันแก้ไขเหตุไม่ได้แต่มันตั้งรับ ผลของอดีตที่นี่ here and now คือปัจจุบันของเรา แค่กลับมาถอนหายใจลึกๆ เราก็รู้สึกว่าเราจะเผชิญกับสิ่งที่เรา ปฏิเสธผลในอดีตไม่ได้ดีกว่าไหมล่ะลูก เนี่ย เรายอมรับมัน แต่เราไม่ยอมจำนนในปัจจุบันนะ เพราะเราสามารถมีศักยภาพของการเป็นมนุษย์ที่จะบริหาร ความรู้ตัวทั่วพร้อม ในปัจจุบันขณะ ไปพร้อมกับลมหายใจแห่งสติของเรานะลูก ลมหายใจเมื่อกี้มันเป็นอดีตแล้วนะ ถอนหายใจใหม่สิ อันนี้ต่างหากที่มันเป็นจริงของเรา